ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น หก ค่ำ เดือน เจ็ด ปีเถาะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานประสบความสำเร็จดี แต่ยังไม่ดีดังใจคุณเท่าใดนัก คุณมักไม่สบอารมณ์กับจุดเล็กที่ผิดพลาด ผ่านทำให้ความสำเร็จโดยรวมยังไม่เป็นที่พอใจของคุณ บางทีในการทำงานก็ควรลดความเข้มงวด ยืดหยุ่นให้เป็น ก็จะมีความสุขในงานมากขึ้นค่ะ การเงิน คุณจะหมดเปลืองไปกับการสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี ด้วยของใช้แบรนด์เนมต่างๆ ถึงคุณจะหาเงินเก่ง แต่ก็ขอให้ระมัดระวังการใช้เงินให้มาก เพราะเศรษฐกิจในช่วงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ความรักและครอบครัว คุณเริ่มคิดที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคนรักที่คบกันมานาน วันนี้อาจจะมีการทาบทาม สู่ขอ ระหว่างแผนการใช้ชีวิต การมีบุตรของคู่รัก ส่วนคนโสด คุณจะได้เริ่มสร้างสัมพันธ์อันดีกับคนที่คุณถูกใจ และเขาก็ถูกใจคุณเช่นกัน มีความสุข หวานโรแมนติก สีมงคล สีเขียว เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานวันนี้ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้ามาช่วย คุณจะเจอคู่ค้าหรือผู้ร่วมงานที่เขี้ยว และใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคุณ หากคุณทำงานแบบตรงไปตรงมา ก็อาจจะเสียท่าโดนเอาเปรียบ แต่คุณก็ฉลาดพอที่จะรู้ทัน และไม่หลงกลใครง่ายๆ การเงิน หนี้สินที่มีอยู่จะพอกพูนมากขึ้น เนื่องจากการผิดชำระหนี้ หรือการขาดความสามารถในการหาเงินมาชำระหนี้ได้ทัน ทำให้คุณปวดหัว กลุ้มใจในเรื่องการเงินไม่ใช่น้อย วันนี้ไม่เหมาะกับการนำเงินไปลงทุน ทรัพย์สินขนาดใหญ่ มีเกณฑ์ถูกอายัดในกรณีที่มีคดีความทางแพ่งอยู่ ความรักและครอบครัว คนโสดตั้งความหวังไว้สูง แถมยังใจไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปทำความรู้จักคนที่ชอบ จึงได้แต่นั่งฝันนอนฝันถึงเขา ส่วนคนมีครอบครัวรักกันดี ถึงจะห่างเหินกันไปบ้าง และควรดูแลลูกหลานอย่าให้อยู่หน้าจอมากนัก สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์และลาภลอย ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณขยันขันแข็งดี ทำงานอย่างกระตือรือร้น ไม่บ่น เป็นที่รักของเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน เพราะความสุภาพ เรียบง่าย และซื่อสัตย์ ทำให้ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่มากกว่าคนอื่น การเงิน เงินเข้ามาก วันนี้มีโชคทางการเงิน โดยเฉพาะโชคจากการขายของชิ้นใหญ่ หรือธุรกิจขนาดใหญ่ ผู้ใหญ่และคนในครอบครัวจะช่วยเหลือเรื่องการเงินเป็นอย่างดี อาจได้รับมรดก หากทำการค้าขายอสังหาริมทรัพย์ วันนี้จะสำเร็จและได้รับเงินที่หวัง ความรักและครอบครัว ความรักอาจไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นสำหรับคุณ แต่จะเป็นความหอมหวานใส่ใจกันและกัน คนมีครอบครัวแล้ว วันนี้จะมีความสุข มีความโรแมนติกเล็กๆ ที่มอบให้แก่กัน ส่วนคนโสด คุณอยากพบกับคนที่ใช่สักที โดยเฉพาะหนุ่มใหญ่ที่เหงาใจมานาน วันนี้คุณจะอยากเริ่มเอาจริงกับความรักค่ะ สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวารและชัยชนะ เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้คุณมีพลังในการทำงาน กระตือรือร้น และได้รับการยอมรับจากผู้ร่วมงาน หากมีการแข่งขัน คุณจะเป็นผู้ชนะ งานที่เคยยาก วันนี้จะง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อ ความสำเร็จไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไป อาชีพหมอ นักกีฬา ช่างต่างๆ จะก้าวหน้าโดดเด่น การเงิน คุณหวังจะเดินทางหรือใช้เงินในการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ หรือมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวต่างประเทศ วันนี้วิธีการมองโลกของคุณจะทำให้คุณเห็นช่องทางในการทำรายได้อย่างเด่นชัดกว่าผู้อื่น การเงินถือว่าสะพัดดี แต่ก็มักจะหมดเปลืองไปกับของฟุ่มเฟือยหรือการท่องเที่ยว ความรักและครอบครัว ความรักของคนมีครอบครัวแล้ว จะโดดเด่นในด้านชื่อเสียงของคนรักของคุณที่จะทำให้คุณภาคภูมิใจ ส่วนคนโสด โดยเฉพาะสาวโสด ให้เตรียมใจรับกับพ่อไม้ฐานะดีที่จะเข้ามาสนใจคุณ แต่ก็ขอให้ดูกันนานๆนะคะ เพราะไม่แน่ว่าจะเกิดรักซ้อน สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้คุณจะได้แสดงฝีมือและความสามารถที่มีอยู่ในตัวออกมาให้ผู้คนได้พบเห็น จะได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คุณมีโชคทางด้านการงาน ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การเงิน วันนี้จะค่อนข้างเหนื่อยกับการหมุนเงิน การเงินตึงมือ ต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง และไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆในวันนี้หากคุณกำลังรอคอยเงินจากการขอสินเชื่อ วันนี้ก็จะยังไม่ได้รับข่าวดี บางคนต้องนำเงินเก็บออกมาใช้จ่ายประทังไปก่อน แต่ก็อย่ากังวลมากนะคะ เพราะผ่านวันนี้ไปก็จะคลี่คลายขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว คนรักจะมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกันในระยะเวลาสั้นๆ อาจจะด้วยเรื่องงานหรือเหตุทะเลาะกันเล็กน้อยที่ไม่มีใครยอมใคร ส่วนคนโสด คุณมั่นใจมาก ดื้อรั้นมาก จนทำให้เสน่ห์ในตัวคุณหดหายไป ทางด้านครอบครัว ให้ระมัดระวังเด็กๆในบ้านจะซุกซนจนบาดเจ็บไว้ด้วยนะคะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมชื่อเสียง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้ต้องเพิ่มความกล้าและความกระตือรือร้นขึ้นบ้าง รับรองว่าจะรุ่ง เพราะคุณอยากทำงานเงียบๆเก็บตัว ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าหาหรือเข้ามาช่วยเหลือ หากได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้าง คุณจะประสบความสำเร็จ งานที่เกี่ยวกับการใช้ฝีมือ ความคิดสร้างสรรค์ เกี่ยวกับเด็ก จะโดดเด่นดีมากค่ะ การเงิน เงินหายากแต่ไม่ถึงกับหาไม่ได้ การเงินถึงจะมีเข้ามา แต่ก็ต้องใช้จ่ายออกไปไม่มีเหลือเก็บ แต่ข้อดีของคุณในวันนี้ คือการไม่ท้อถอยในการหาเงิน ส่วนข้อด้อยคือการชอบใช้เงินในทางที่เสี่ยงจนเกินไป ทำให้มีสิทธิ์ที่จะหมดเปลืองไปจากความเสี่ยงได้ ระหว่างและวางแผนการเงินให้ดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักของหนุ่มสาวจะหอมหวาน คู่รักจะภาคภูมิใจในคนรักของตน ส่วนคนโสดที่หมายตาใครไว้ วันนี้คุณมีแนวโน้มที่จะสมหวัง แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความราบรื่นด้านการเงิน โชคลาภ การเพิ่มพูนของทรัพย์สิน เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับงานในวันนี้ เพราะความลังเลของคุณเกิดจากความไม่พร้อม และไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ ซึ่งจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ การงานใดๆ หากมีคู่แข่ง คุณจะค่อนข้างเครียด เพราะรู้สึกเหมือนเป็นก้างชิ้นใหญ่ที่ขัดขวางความก้าวหน้าของคุณ การเงิน มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างดีในการสร้างรายได้ให้งอกเงยขึ้น คุณตื่นเต้นและตื่นตัวเสมอในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน นอกจากรายได้ที่เริ่มดีขึ้นแล้ว คุณยังเริ่มมีเงินออมมากขึ้น ยิ่งขยัน เงินก็จะยิ่งมากตาม วันนี้ไม่เหนื่อยฟรีค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดหากอยู่ด้วยตนเองได้ ก็มักจะไม่ย้อนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความรักอีก เพราะยังเข็ดขยาดกับความเจ็บช้ำที่ผ่านมา ส่วนคนรัก ครอบครัวก็อยู่ร่วมกันอย่างไม่พบปัญหา ถึงจะไม่ได้โรแมนติกนัก แต่หากหันหน้าเข้าคุยกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ก็จะอบอุ่นขึ้นค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว น่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเชื่อฟัง ความสมานฉันท์ ความสัมพันธ์ราบรื่น เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน มีเกณฑ์ได้กลับไปสะสางงานที่ค้างค้างไว้ หรือนำงานเดิมมาปัดฝุ่นใหม่ แล้วต่อยอดเป็นผลงานใหม่ๆ ซึ่งจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้ นายเก่า ลูกน้องเก่า บริวารเก่าๆ มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับคุณอีกครั้ง ซึ่งจะเข้าขากันได้ดี และทำให้การทำงานราบรื่นขึ้น การเงิน คุณมีเกณฑ์ใช้เงินในการซื้อหุ้น กองทุน การย้ายเงินจากกระเป๋าไปอยู่อีกที่หนึ่ง มีการเข้าของเงินและออกแทบจะในทันที กระแสเงินค่อนข้างคล่องตัว แต่ก็ยังถือว่าการเงินยังไม่ค่อยแน่นอนมั่นคงเท่าไหร่นัก ความรักและครอบครัว ความรักในครอบครัวของคุณนั้นเป็นแรงผลักดันและกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับคุณ หากคุณท้อแท้ให้กลับไปหาครอบครัว คุณจะได้แรงกลับมา คนโสด แม่ของคุณจะมีคำแนะนำดีๆในเรื่องชีวิตรักให้กับคุณค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามนาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ